สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ
เอาไม่มานี่โดเด่น ดมเสือ ดมเสือ
มีของมาส่ง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
จาก D&T Design เพจคนรักผ้าไทยนะครับ ส่งมาให้น้องอุ๋งอิ๋ง เพจคนรักผ้าไทยครูติว ก็น่าจะเป็นผ้าเป็นชุดแหละครับอ่ะเก็บไว้ให้น้องมาแกะพรุ่งนี้นะครับ แล้วน้องจะได้ถ่าย รูปถ่ายคลิปขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC นะครับเนาะที่เมตตา อีหลานะครับ ครับ พระอาจารย์ แวะมาจากไอ้ กันทะลักครับ ขอพระวิหารนะครับ
จ้า
นางอยู่ซื้อรางวัลที่หนึ่งกันยางมาหา มาทุกงวดได้รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าหยิบบ่ถือใบครับ
เพิ่นเทศเก่งจังเนาะ เทศล่ำเลืองกับไป
บ่มี
อยู่บ้านหัวจะมั่ง
สามโตบ่
โอ้ยมีอยู่มีอยู่
ไปบ้านกัน
บ้านเลขที่ของน้องทองขาวนะครับ เราจะเฉียงดวงกับบ้านเลขที่น้องทองขาวนะครับ ชุด2ใบไม่มีครับ เราได้ชุด1ใบ นี่คือบ้านเลขที่น้องทองขาวครับ บ้านเลขที่324ครับ มันบอกกราฟ สิกลับไปใส่ล่ะ อ๋อมันบอกกลับ <laughs> แม่ค้าก็อยากให้กลับพี่น้อง
จ้ามีอ้าย
บ้านเลขที่น้องทองขาวนะครับ เนี่ย
นี่
ได้แล้วพี่น้อง6ล้าน
เอา2 ล้านได้
เอา12ล้าน
จ้า
เอาอีกแล้ว
เอา
12ล้านมาอีกแล้ว
งามอยู่
โอ้ยมันก็งามสุบายละเลขกัน บัดมันบ่ทันออก บัดออกมาแล้วนั่นตัวไผตัวมัน ตั้งแต่เรานั่งอยู่นี่นะครับ เป็นระยะเวลาเกือบปีนะครับ เราซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วประมาณ 7,000 ใบนะครับ ยังไม่ถูกสักใบเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าหวังอะไรมากมายนะครับ มันเป็นความหวังที่ลมๆแล้งๆนะครับ ถ้าจะพูดจริงๆก็คือมันเป็นความหวังลมๆแล้งๆนะครับ บรรยากาศยามบ่ายครับ ตอนนี้ก็เวลาที่ บ่าย 3:50นะครับพี่น้องฮ้อนคือเก่าครับ เติมน้ำใส่บ่อนะครับ เพิ่มความเย็น แล้วก็ เปิดน้ำพุนะครับ ปรับสภาพน้ำไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับพี่น้อง ต้นหญ้าต้นนี้คือลงไปหอดกลางน้ำระบาดนี่ หญ้าต้นนี้ลงไปหอดกลางสาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ มือได้ห่อนแห้งๆสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ลงไปตามหาดร.สมพงษ์ครับ สิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นจำศีลเขาง่ายอยู่ข้างบ่อลักษณะใดนะครับ สิไปดำน้ำหานะครับถ่ายคลิปยางอ้อมบ่อนะครับ สิพาไปเบิ่ง หม่องที่เพิ่นจำศีลนะครับ พี่น้อง <coughs> ว่าเพิ่นอยู่จังใดนะครับ แล้วก็ใกล้สิได้เวลาเพิ่น ออกมา ขยายเผ่าพันธุ์นะครับ สืบทอดทายาทนะครับ ใกล้สิได้เวลาเพิ่นแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ แดดเปรียงๆครับ วันนี้ทาง ทีมงานสาวน้อยนะครับ ทีมงานน้องอิงนะครับทำการแสดงอยู่ที่ วัดโพสีชัยนะครับ ตำบลบุงเลิศ อำเภอเมยวดีครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง วันนี้นะครับ ไปเป็นกำลังใจกันหน่อยครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้รับบัตรนะครับ ทักมาหาบ่าวโทนครับพี่น้อง เพราะว่า ยังมีทักมาอยู่เรื่อยๆนะครับ บัตร หรือว่าเสื้อเนี่ยครับ ที่ ตกค้างก็ยังพอ ไอ้เหลือนะครับ เหลือให้ ไว้ถ้าส่งให้คนที่ตกค้างนี่แหละพี่น้อง ทักมาเรื่อยๆไหม ผมก็ยังงง คือบ่หมดจักเทื่อนะ สำหรับท่านใดที่ ยังบ่ได้รับนะครับ คือล่าสุดที่ส่งไปนะส่งไปได้ เป็นอาทิตย์แล้วครับพี่น้องที่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ ที่ยังตกค้างอีกท่านหนึ่งนะครับทักมายังบ่ทันได้ไปส่งนะครับ รอ อีกมื้อนะครับ เพราะว่าเป็นการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปทำการจัดส่งให้นะครับ รอติดตามอีกบ่โดนครับ ทักมาได้ครับทาง Facebook ชายอิสระครับพี่น้องสนใจสอบถามเรื่องใดทักมาได้ทันทีนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์จากนกดุกดิกเป็นไอ้รูปบ่าวโทนแล้วนะครับพี่น้องนี่ Facebook นี้เลยนะครับ Facebook ชายอิสระนะครับ น้องครูซิตี้นะครับมีผู้ติดตาม 7,000 นะครับพี่น้อง ซัมนี่ก็มีแห้งแล้วครับ นี่ครับ ทักมาครับพี่น้องสนใจหรือว่าอยากสอบถามเรื่องใดนะครับ ทีมงานหลังบ้าน บ่าวโทนเสียให้คำตอบทุกคำถามนะครับที่ทักเข้ามาสอบถามนะครับ ทักเข้ามาได้ครับพี่น้องเฟซนี่เลยครับ ครับ หนาสัดๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำหรับสก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ